สวัสดีครับ ผมขนมปังนะครับ จากฝ่ายขายบริษัท O C R นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับรถโม่คอนกรีตของ XCMG นะครับ นี่นะครับเป็นลูกโม่จากแบรนด์ SCHWING Stetter นะครับ มีขนาด หก คิว นะครับ มาเดินดูรอบๆคันกันนะครับ ถังน้ำของคันนี้นะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ หกร้อย ลิตรครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูที่ปั๊มกันนะครับ ปั๊มคันนี้นะครับจะเป็นปั๊มยี่ห้อ พี เอ็ม พี นะครับ จากประเทศอิตาลีครับ ยี่ห้อหัวรถนี้ครับจะเป็นยี่ห้อ XCMG นะครับ มีขนาด สามร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ เป็นเครื่องเวยชายนะครับ มาตรฐานไอเสียของคันนี้นะครับ เป็น Euro ไฟว์ นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องเติมน้ำยา AdBlue นะครับ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท O C R นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถโม่ผสมคอนกรีตนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สี่ เก้า สอง สี่ ห้า นะครับ ชื่อเซลล์ขนมปังนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ